สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องแซบนัวแซบแบบ MOM in Deutschland นะคะ วันนี้คือติ๊กเปิดกระปุกแล้วนะ ที่ทำหัวไชเท้าดองเหมือนเกาหลีไปเนาะ สีมันก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยจะเรียงให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ถ่ายคนเดียว นี่ค่ะ สีจะได้ประมาณนี้เนาะ ติ๊กจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ติ๊กจะเอาออกจากกระปุก นี่ค่ะ สีก็สวยอยู่นะ มันเป็นแล้วออกรสเปรี้ยวนิดนึง ออกหวานนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่นะ กระปุกหนึ่งได้เยอะอยู่นะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วสีสันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม นี่ค่ะ สีสันจะประมาณนี้เลย อร่อยนะคุณ อร่อยรสชาติได้เรื่องเลย ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะไปกินกับหมูนึ่ง หมูสามชั้นนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเข้ากันไหมอร่อยไหมนะคะ นี่ค่ะ หัวไชเท้าดองเรียบร้อยแล้ว แบบเกาหลีนะคะ สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าติ๊กไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเนาะ มันเป็นสีจากผงอ่าผงกะหรี่ค่ะ มันก็จะมีกลิ่นของผงกะหรี่นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับติ๊กอีกแล้วเนาะ ครัวไม่ใช่ครัว แซ่บแบบมัมนะคะ วันนี้ได้ หมูสามชั้นนึ่ง นึ่งน้ำปลา นี่ค่ะ วันนี้ที่ติ๊กสอนทำอ่าที่ติ๊กมาแบ่งปันวิธีทำหัวไชเท้าดองแบบเกาหลี เรียบร้อยนะคะ อันนี้ออกจากกระปุกเรียบร้อยเป็นแล้ว นะคะ นี่ค่ะ สีจะไม่ค่อยสวยเหมือนอ่าเขาที่ขายในเกาหลีเนาะ เพราะว่าติ๊กไม่ได้ใส่สีผสมอาหาร แต่เป็นแล้วนะคะ อืม อร่อยมากคุณ ไปลองทำนะ ของติ๊กมันจะออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็ ผสมหวานนิดนึงเนาะ เพราะติ๊กใส่น้ำตาล อืมค่ะ อืม อืม วันนี้กินข้าวเหนียวนะคะ
อืม ข้าวเหนียวเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่แนะนำหนูเลย
อะไรลูก เคที่กินข้าวกับหมูทอด ลูกสาวบอกแม่แนะนำหนูเลยแม่ <laughs> อืมมันอร่อยจริงๆค่ะหัวไชเท้าดอง เข้ากันมากเลย อืม
แม่ เอาหัวไว้ตรงไหน
ทำไมแม่ อืม หมูทอดดังเหรอ แม่ก็จะกินต่อ อืม อืม หมูทอดค่ะ
กินอะไรต่อดี กินอะไรต่อดี
อืม หัวไชเท้าดอง
พูดซ้ำทำไม
Mhm.
อืม
อืม I want eat.
Ah, this is why I come to me.
Can you make for me?
Yeah, I can make for you.
Um.
No. Oh, it's okay. This and this and this and pink. <laughs> So sweet. So sweet, Katie.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดี
ครับครับครับสวัสดีค่ะ
ๆคนหนักบ่อาบ
วันจะพูดทำไมก่อนหนูห้ามพูดอ่ะ
กูเพิ่งตื่นค่ะก็บอกเนี่ย
เอา
หนูก็ไปกินข้าวค่ะหนูก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวหนูจะอาบน้ำค่ะ โรงเรียนก็ปิดค่ะ ล็อกดาวน์ค่ะ
แล้วก็แล้วแล้ว แม่แค่สระผม
อือฮึอืม
แม่แค่สระผมแม่ไม่ได้ล้างตัว
บ้าแม่
ใช่
แม่จะให้น้ำอุ่นเด้อ
ไม่
ไม่ได้ยังไง
ทำไมแม่ไม่ทำไมแม่ใส่น้ำออกอ่ะ
เอาแม่ไม่รู้หนูอยู่ต่อแช่ต่อ
ลงเลย หนูกินเค้ก
Wo ist denn?
เค้กอะไร
เค้กช็อกโกแลต
Was sag ich denn hier?
นิวนะ ไปบอกพ่อเอามีดใหม่ปะ
ทำไมอ่ะ ตาตา Mom say take this new. Mom say take new. Mom say take new.
I can clean.
เดี๋ยวพ่อเลยขี้เกียจมากเลย
<laughs> ใครจะตักน้ำให้แม่กิน
ไม่เอา
หนูนะ
บายบาย บ๊ายบาย
มาต่อค่ะ ข้าวเหนียว จิ้มลงไปตรงแจ่ว
เดาซิว่าหนูอยู่ไหน
อืม
แม่ไม่ห้ามบอกนะ
หมูทอด
เดาซิว่าหนูอยู่ไหน
กระดูกหมูทอดด้วยค่ะ เออ
กระดูกหมูทอด
<laughs> นี่หั่นลงไปสามชั้น
Ja, hörst du mich? Das ist gut. Bleibt dir was erspart. Also was willst du machen?
อืม
Außer Zeitwanderung. Ich kann da mal umloggen. Bin gerade dabei auszuloggen.
อืม
Bitte? Warum keine Zeitwanderung?
อืม
Weil ich heute Morgen um acht schon die drei Dinger durchgemacht habe mit dem Palla und auch keinen anderen Char habe, außer dem, den ich gerade habe, und der ist noch nicht sechzig.
อืม
Das musste sie alleine machen. Tschüss. Ich habe keinen mehr, der da reingehen kann. Ich habe heute Morgen schon, bevor du mich angetickt hast, war ich schon durch. War das erste, was ich heute gemacht habe. Und ich habe auch direkt gut angefangen mit der Grube von Sauron. Direkt bei der ersten Gruppe, beim ersten praktisch runterlaufen rechts, so sind wir gewiped.
อืม
Hat richtig gut angefangen.
อืม
Sagt dir Iki noch was, der diese Seuchendinger hinter sich her schleppt? Diese, dieses Ding, die Kette mit dem Stein dran, der so Seuchendinger macht, dieses, diesen Boss. Aha. Den haben wir gelegt und dann ist er explodiert, die ganze Gruppe ist gewiped. Ne, ich bin stehen geblieben, ich bin rechtzeitig weggekommen, aber alle anderen lagen tot im Dreck.
ได้ยินไหมคะ
Ja auch.
ภาษาต่าง ดาว
Fand ich gut. Okay, was magst du?
<laughs>
Priester? Turm? Nein, ach, also ja, du hast ja nicht geäußert vorhin, also Torghast. Nee, das ist mir schon klar, deswegen merke ich jetzt den Palla an.
นี่ค่ะ จิ้มไป
Machen wir das Torghast noch einmal durch.
อร่อย
Was hinter uns.
อืม
Kriegen wir aber trotzdem hin, oder? Muss mal umloggen. Nee, ich muss das auch machen. Ich brauche auch ein zweihunderter Item.
แม่ค่ะแม่คิดว่าอันไหนมัน
Nein, das ist nicht wahr.
เล็ก ไหนข้างหน้า
<laughs> Ne.
อันข้างล่าง
Das P V L, aha. Hab umgeloggt, können einladen, können runter. Ich stehe noch nicht am Stuhl. Den Oribus würde man eben noch retten. Ich weiß nicht, ob ich das muss, wahrscheinlich muss ich es nicht. Dann ziehen wir eben durch.
อืม
Ja, ist gerappt.
อร่อยมากหัวไชเท้าดอง
dreizehn Uhr achtundvierzig.
ไปลองทำกันนะคะแนะนำเลย
Nein, du hast, ich, ich hatte dich gebeten, mir Bescheid zu geben, wann was ist, und du hast es erst heute Morgen gemacht.
แซ่บจริง
Ich wusste, dass du weitermachst.
อืม
Hilft ja nichts. Tschupp. So.
ไผเป็นคือกันแน่ <coughs> มีความหวาดระแวงเป็นโควิด
Richtig
ตื่นขึ้นมาปวดหัวโอ้ยตายแล้วติดโควิดอยู่บ่วะ
อืม
Bei dem Turm.
แค่ไอก็คิดมากเลย
อืม
คักบ่ ต้องใส่เมื่อวานไปเล่นหิมะค่ะโดนไป
Ist eine Bastion?
ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าคือสิไข้
Das ist schon.
หนูเป็นนิดนึง
Ich glaube, wir rein müssen.
ก็เลยจัด
Wir haben die Sechser hatten wir gemacht, ne?
ซะ น้ำจิ้มเผ็ด
หนูได้ หนูได้ปั้น snowman ด้วย
ๆอืม
แต่มัน
Hast du einen?
เล็ก
Ja, müssten wir es müsste ich ja auch haben, oder?
อืม
Hast du einen Achter, hatten wir einen Achter gemacht? Einen müssen wir gemacht haben, ne?
ชีวิตเมืองนอกอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเด้อค่ะ
Kann ich sagen?
มันบ่ได้ง่ายคือบ้านเขาเด้ อยากซื้อไปตลาดซื้อแล้วก็แล้ว
Wir hatten, äh, wir haben einen Sechser haben wir gemacht mit den Twinks, ne?
อืม
Jeweils. Einen mit deinem, einen mit meinem Twink, ne? Und hatten wir eine Achter?
อืม
Dann hatten wir den schon gemacht, ne? Kann.
ใจเด้อค่ะอันเนี้ย ว่ามันฉาก โซฟาแต่ว่าคุณสามีเพิ่นหนาวเวลาเพิ่นนั่งเบิ่งหนัง เป็นหนังอะนะ มันสิเย็นเนาะ
Mach mir den Turm jetzt, guck mal eben die Dinger rein, was da noch offen ist.
เพิ่นก็เอา อันผ้านะมา ห่อง เพิ่นว่า <laughs> เอาผ้าเพิ่นพิงจังบ่หนาวเพิ่นว่า
Ja, wenn du rechts durch hast, dann habe ich rechts auch durch, wenn du
คัก บ่
อืม
mit jemand anders durch hast.
อ่ะหนูจะบอกว่าใครเป็น
Ich war definitiv nicht andersrum.
ฝั่งไหนนะคะ แม่ของ
Und Eingänge gibt es ja hier theoretisch genug.
ฝั่งนี้คือฝั่ง พ่อ ฝั่งนี้ของพ่อ ฝั่งนี้
Kolbenshöhlen,
อืม
ของแม่
Frakturkammern, Seelenschmiede, Kalthefen,
อันนั้น หรือคัก
Montriga und Runen, Spuren, Kolben.
หนูไม่ได้ดื้อ
อืม พ่อก็จะได้ไปเอาการบ้านให้ค่ะ ครูส่งเมลมาบอกว่าอย่ามาเอาการบ้านเลย
Bin ich im Stress.
ตอนไหนเหรอ
ของลูกสาว
Ja, noch knapp anderthalb Stunden Zeit, das machen.
เริ่มวันนี้แหละค่ะวันที่สี่
แต่วันนี้หนูไม่ต้องทำใช่ไหม
อืม อืม
H Cs?
อืม
Ähm, gibt es zwei Möglichkeiten. Ich überlege ich mir, was ich mitnehme, ob ich D D oder ob ich äh, da rechts ist durch, genau.
จับ อากาศมันนี่ บ่มีหิมะค่ะแต่ว่าครึ้มแฮง
Mhm.
คือฝนจะ ตกหนาวหนาว
Ich, äh,
หนาวอยู่
<laughs> ja, okay. So, dann gehen wir jetzt hier rein. Steht davor. Achter. Was haben wir da noch frei? Ja, nur die Achter, die Sechser hatten wir gemacht, genau. Mhm. Ja, das ist für mich in Ordnung, aber nicht nachts um, um zehn bis nachts um vier. <laughs> Genau.
ติดใจแล้วเด้อเนี่ย
Ja.
หัวไชเท้า ดอง
Gut, das ist die Seite. Das bringt zwar nicht viel für uns jetzt hier, aber immerhin.
แซ่บดี
Ja. Phantasmen habe ich drauf, zu fünfundzwanzig ist er auch okay. Genau.
ล็อกดาวน์ก็บ่อยากออกไปไสล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยอยากอยู่แต่บ้านเฮาเนี่ยล่ะ ป้องกันเจ้าของเซฟ เจ้าของเนาะ
Habe ich schon den Schlüssel?
โควิดมันน่ากลัว
Ach, wer spuckt denn da? Warst du das?
ทางสายพันธุ์มาจากอังกฤษถึงเป็นตาย้าน
Zwei.
ฉีดวัคซีนไปก็ใช่ว่าสิบ่ติดเด้อค่ะ
Ach, sechs Tax haben wir.
<laughs>
Das ist dieses, diese Scheißseite hier.
อือฮึ
Mit dem Feuerstax.
อืมหัวไชเท้าดองมาก ผักสดนี่หมดความหมายเลย
Warte mal kurz, ich guck mal gerade, wo wir hinwollen. Ja, okay, dann machen wir danach den Rest unten. Dann in den Gang rein. Ich glaube, der Gang ist nicht zu sehen auf der Karte.
อืม
Es kann sein, dass es da weitergeht. Kann aber auch sein, dass es da so eine Sackgasse ist.
แซ่บค่ะ
Das werden wir am liebsten.
อืม
Oh, stirb! Hier unten hin. Muss ich mal heilen. Ja. Okay. Das tackert aber richtig böse durch hier. Hier sind noch ein paar Urnen.
อืม
Ja, ist das Geschichte?
Das ist viel zu befreien. Oh, tut mir weh hier dieses Feuer. Das ist eindeutig die beschissenere Seite. Will ich das mal sagen? Oh, Doppel, <laughs> Doppeldrop, das ist ja mal gut.
อืม
Ja, ich guck mal hier rein, manchmal ist ja einer versteckt. Da ist er, siehst du? Soweit dazu.
อยากเงา
Ich glaube, ich muss mich gleich mal heilen. Ich ist gerade getan. Ich ziehe dieses scheiß Feuer Mist tierisch runter hier. Geht aber. Das ist ein, das ist ein Nehmt, das ist jetzt immer noch gut, was da passiert. Gesundheit genommen.
คลิปนี้ก็สิมาบอกว่าหัวไชเท้าดองเนี่ย มัน แซ่บอีหลีอยากให้ทุกคนได้ลองเฮ็ดนะคะเฮ็ดง่ายๆ
Oh, das ist so ein Töter.
เฮ็ ดแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ
Hier ist eine Truhe, die können wir auch anlegen. Es fehlt uns immer noch ein Schlüssel.
พอมันเป็นแล้วเราก็ออกจากโหลออกจากโหลแล้วเราก็ใส่ทับ เปอร์แวร์
Und hier ist noch ein Proc.
หรือว่าใส่ซีลใส่ถุง เอากาดออกแล้วแช่ตู้ไว้ค่ะ กินอย่าจนทุก คน
Aber da muss ja immer noch ein Schlüssel sein, wahrscheinlich oben, ne?
กินกับป่นกับเป็นตาแซ่บเลยอืม
Oh, der ist mal, der prockt mich tierisch runter, das Ding. Siehst du das? Was du?
แต่คนเกาหลีเขานิยมกินกับไก่ทอด หมูตุ๋นอะไรเงี้ย อืม
Hm, bin schon raus, danke.
อืม
Die wollen es mal wissen hier, die Jungs, ne? Das ist eine Geschichte, der Gute. Okay, mal so. Da kommt was Fettes.
จังใดก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ค่ะ
Oh Mann.
หมูสามชั้นนึ่ง น้ำปลา ก็อร่อย
Das auch gesagt. Dann erholen sich unsere Procs dadurch wieder.
กับ
Weil wir ja durchaus massiv
กับแจ่วส้มๆเผ็ดๆนะ แซ่บค่ะ
angehen, den Guten jetzt.
เข้ากันกับหัวผักกาดหัวไชเท้าดอง
Oh, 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 was? Diese Fässer sind böse. Mag sein. Aber wenn ich immer drin hänge, dann ist es mit den Kicken nicht immer so gut. Hammer des Zorns aufladen, super. Hat der Schlüssel gelotet? Ja, ne? Ja, die Truhe müsste jetzt eigentlich unten auf sein. Ist auf. Du musst das angreifen, damit du lebst.
Ich habe was vergessen. Truhe ist auf, kannst du dir holen.
แซ่บแซ่บ
Ich geh schon mal hoch.
คลิปนี้ก็มาทักทายแค่นี้แหละค่ะ อยากมาเบิ่งกินให้เบิ่งว่าอืมหัวไชเท้าดอง เป็นแล้วรสชาติแซ่บ ออกเปรี้ยวนิดหวานหน่อย อร่อยกรอบมาก ลองทำดูนะคะ
Ach, das kommt praktisch de facto beim, beim Endboss hier.
อร่อยจริงๆ เข้ากับทุกเมนูแหละติ๊กว่า เนาะเอามาประยุกต์ใส่เอาแต่ว่าแซ่บ แซ่บค่ะ สมใจอยากดู จึงได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
Kommen aber wenigstens.
ให้กำลังใจกันแน่เนาะน้อง ใหม่
Ach, das ist hier immer vor allem.
จะพยายามเฮ็ดคลิปซุมื้อค่ะ อาจจะเป็นคลิปกินแน่คุยแน่นะคะ
Eis rutschen.
สาระแน่บ่สาระแน่
Okay.
ตามภาษาค่ะ
Ist ein Mage, kannst los.
<laughs> อย่าสื่อสารกันเนาะ เอาเพื่อความม่วนเฮฮาคลายเครียด แต่ละมื้อนี่ก็เครียดสิตายล่ะโควิดแน่
neunzehn Sekunden.
เศรษฐกิจแน่
Kommt auch alles.
เบิ่งอีหยังที่มันคลายเครียดดีกว่าค่ะ ชีวิตจะได้มีค่าขึ้น
Was hast du gekickt?
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องวีซ่าให้ฟังนะคะ วีซ่าแต่งงาน วีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่าติดตาม วีซ่าเรียน เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ
Ich kick Jungs, ich hau den grad, pocke den grad voll mit einem Unsichtbar.
เอาเป็นว่ามือนี้ฝากคำนี้ไว้ <laughs> อืม
Ich habe jetzt gerade unten einhauen, bevor ich hier endgültig durchhaue.
อ่า
Das
ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
zwei, drei, zwei, eins, tot.